อันนี้ ระยะ หนึ่งร้อยหกสิบ บวกลมอีก ยี่สิบอะลมทวนลมแรงก็คือชุดเดิมจะใช้เหล็กห้าแล้วก็ชุด Wayo จะใช้เหล็กหกนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงครับ
สวยมาก โอ้โห ออนไหมครับ
ออนครับ Wayo เหล็กหกครับ แล้วก็ ชุดเก่าเหล็กห้าออกขวา Wayo นะครับเหล็กหกออระดับธงพอดีแล้วก็ชุดเดิมเหล็กห้าออกขวาแล้วก็สั้นไปหน่อย เบอร์ดี้พัตอีกครั้งครับ